พี่น้องทั้งหลาย โลกปัจจุบันมีคำสอนมากมายนะ คำสอนที่โด่งดังปัจจุบันคือคนตื่นธรรม ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ แล้วก็มีพูดคุยกับคริสเตียนหลายๆ คน พี่น้องทั้งหลาย ถ้าเรามองแบบผิวเผิน ถ้าผมเป็นคนไทย ผมคิดว่าอยากจะออกช่องโหนกระแสกับอาจารย์เบียร์สักครั้ง เพราะเขาพูดพาดพิงถึงพระเจ้า เอ๊ะ พระเจ้าไม่มีอะไร ไม่มีตัวตน เป็นมโนของคริสเตียน เป็นสิ่งที่เขาเข้าใจเอง เขาคิดเอง ถ้าเราไม่รู้พระวจนะของพระเจ้า เราก็อาจจะคล้อยตาม เออ อาจารย์เบียร์พูดถูกนะ ทำไมเราไม่เห็นพระเจ้า ทำไมเรามองไม่เห็นพระเจ้า ปัจจุบันมีกล้องไมโครสโคปอะไรต่างๆ พี่สุยน่าจะรู้ดีในทางการแพทย์ มีกล้องที่ซูมได้ ซูมถึงดวงจันทร์ เห็นผิวอะไรของดวงจันทร์ได้ ทำไมค้นหาพระเจ้าไม่ได้ ใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ค้นหาพระเจ้าไม่ได้ เราอาจจะตั้งคำถามแบบนี้เหมือนที่อาจารย์เบียร์นะ พูดว่าถ้าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าจะยุติธรรมหรือสร้างมนุษย์แล้วก็ปล่อยให้มนุษย์อยู่ตกในความบาป แล้วก็สร้างนรกสวรรค์ คนดีก็ขึ้นสวรรค์ไป คนเลวก็ลงนรกไป พี่น้องทั้งหลาย เราพลาดจากพระประสงค์ของพระเจ้า อันนี้เป็นความเข้าใจของเขา เขาอ้างว่าเขาเคยเป็นคริสเตียน เขาเคยดูแลลูกแกะของพระองค์ อันนี้ทำให้ผมจำได้คือพระเยซูบอกว่า วันสุดท้ายหลายคนจะบอกว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า ผมทำพันธกิจอันนี้ยิ่งใหญ่นะพระองค์ พาคนบัพติศมาเป็นร้อยๆ เป็นพันๆ พาคนรับเชื่อเป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆ มีโบสถ์ยิ่งใหญ่อลังการ บางคนก็อ้างว่า พระองค์เจ้าข้า ผมก็มีโบสถ์เล็กๆ นะ แต่ก็มีคนเชื่อ มีคนอ้างมากมายแบบนี้ต่อหน้าพระองค์ในวันสุดท้าย ผมเห็นคลิปของอาจารย์เบียร์ทำให้ผมนึกถึงคำตรัสของพระเยซูคำนี้ วันสุดท้ายคนเหล่านั้นจะได้รับการปฏิเสธ เพราะอะไร เขาทำแบบผิวเผินในเชิงกายภาพเท่านั้น เขาทำในเชิงความรู้ เขาทำในเชิงการศึกษาในภายนอก ในภายนอกกายภาพที่เขามองว่า เออ มันเป็นแค่ศาสนา มันเป็นแค่ลัทธิความเชื่อหนึ่ง โดยที่เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเลยกับพระเยซู โดยที่เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ในทางส่วนตัวกับพระเจ้า เขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆ ในการส่วนตัว ในประสบการณ์ของเขา เขารู้จักพระองค์แค่ผ่านทางหนังสือ เขารู้จักพระองค์ผ่านแค่สื่อ เขารู้จักพระองค์ผ่านแค่คำบอกเล่าเฉยๆ เขารู้จักพระองค์ผ่านหนังสือพิมพ์เฉยๆ เขารู้จักพระองค์ผ่านโปสเตอร์สวยๆ เฉยๆ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวในวันสุดท้าย พี่น้องทั้งหลาย อันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ในชีวิตของเราว่า มันมีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องเดินในเส้นเวลาของพระเจ้า การเดินในเส้นเวลาของพระเจ้านั้น มีความจำเป็นอย่างแน่นอนสำหรับทุกคน เพราะว่าในขณะที่เราเดินตามเส้นเวลาของพระเจ้า จะเป็นเวลาที่เราจะได้รับการเรียนรู้ พระเจ้าจะได้ให้เราคิด และก็เข้าใจในพระปัญญาของพระองค์มากขึ้น เราจะได้เห็นเหมือนพระองค์เห็น เราจะได้ทำเหมือนที่พระองค์ทรงวางแผนในชีวิตของเรา